เอาละครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม เอ เอฟ เค ไปแล้วประมาณสิบแปดชั่วโมงเลยครับกับเกมนี้ใช่ครับผมมีวิธีกด auto click ไว้อยู่แต่ว่ามันกดเองเลยนะครับรับของให้เองนะครับ gem ล่าสุดนะครับปัจจุบัน สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท <laughs> ไม่รอดแน่อ่ะแต่ว่าถึงจะไม่รอดแค่ไหนกันเชียวนะครับสายพิเศษครับหกแสนพี่ชายโอ้โหพี่ใช้เงินเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โห ผม เอ เอฟ เค แบบคือสิบแปดชั่วโมงเลยนะแบบไม่เข้าเกมเลยเฮ้ยมันจะใช้ gem อะไรเยอะขนาดนั้นโอ้ น่าจะมืดเลยครับ <laughs> ว่าจะมาแบบเล่นสายพิเศษให้ดูกันสักหน่อยอดแล้วครับวันนี้วันนี้ผมอดเล่นสายพิเศษแล้วครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเรายังมีอีกสายหนึ่งนะครับเราไม่สิมันจะมีสองสายสายพิเศษสาย sniper นะครับที่เราไม่เคยเล่นนั่นเองไม่เล่นครับผมครับผมไอ้นี่คือสายอะไรเนี่ยเทอร์ไบนะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือชนไม่สนโลกนั่นเองไม่ว่าคุณนะครับจะเป็นใครผมก็จะพุ่งไปหาคุณนะครับอยากจับมือกับคุณมากเลยจับแบบเบาๆนะครับ ไม่เจ็บแน่นอนเอาละเรามาดูเลเวลของเขาหน่อยนะครับว่าเราเนี่ยจะไปหาเขาได้ยังไงบ้างรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่นแปดพัน gem เนี่ยน่าจะพอนะครับเพราะว่าเจ้า Mega Shader ใช่ไหมผมยังไม่มีนะครับ Mega Shader ยังไม่มีอันนี้มีหรือยังเนี่ย <laughs> ไม่รู้น่าจะมีแล้ว อันนี้มีแล้วนี่ อันนี้มีแล้วเอ่อ Mega Shader โอ้สับสนใช่ไหมสับสนใช่ไหมงงใช่ไหมอ่ะผมก็งงเหมือนกัน งง <laughs> แล้วนี่คืออะไรอีกเนี่ยเหมือนมีหินดำๆนะครับแต่ว่าก็คงยังแบบยังมีการยิงปืนอยู่นะฮะแต่ว่าสายนี้คือไม่สนแล้วครับชนอย่างเดียวชนให้หมดละไม่พังผมพังเอง <laughs> ชนถ้าพี่ไม่พังเดี๋ยวผมพังเองนะครับชนไม่สนโลกแล้วก็น่าจะอยู่จุดสูงสุดของสายชนเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเควันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจุดสูงสุดของสายชนกันหน่อยแล้วก็ทุกคนดูครับนี่คือผมเก็บตรงนี้นะครับประมาณเยอะมากๆประมาณหลายชั่วโมงนะครับก็เลยได้แบบเป็นชั่วโมงเลยนะครับใช่ครับผมอันนี้มี damage ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มี speed อีกชั่วโมงกว่า <laughs> ดูซิว่าใครจะรอดกับสปีดโบ๊ทของเราบ้างอ่า อ่ามาเลยครับ อ่า เอ เอฟ เค มานาน <laughs> เหลือแค่นี้แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอีกอันนึงนี่นี่อ๋อนี่ผมซื้อแล้วครับเรียบร้อยครับเราจะเดี๋ยวเราดูสายอีกรอบนึงนะครับว่าสายนี้มันเล่นยากมากๆเนี่ยเล่นยังไงบ้างอ๋อ Mega Mega Shader อันนี้ยังไม่มีเนาะ Mega Shader เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องซื้อด้วยนะครับอ่า <laughs> ซึ่งเรานะครับจะต้องไป Mega Shader แล้วก็เวลเก้าสิบเนี่ยเล่นยาวถึงเวลหนึ่งร้อยสามสิบหรือเวลตันนั่นเองนะครับของสายนี้ แต่ว่าถ้าเวลตันจริงๆเนี่ยก็น่าจะเวลพันนะครับยังไม่เคยถึงเลยนะ <laughs> ไม่น่าจะถึงด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราโหดขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับน้ำยาเป็นชั่วโมงวิ่งเร็วเป็นชั่วโมงทุกคนชนแหลกแหวกโลกานะครับขนาดนี้เราไประดับแบบสามสิบคนเลยแล้วกันเมกานั่นเองนะฮะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับเรารู้สึกว่าอัพได้เพิ่มนิดนึง body อ่ะอัพ body damage มาหน่อยนะครับอืมได้เล่นนะครับแน่นอนนี่แล้วก็รู้สึกว่าพวกนี้โอ้ gem ไม่พอแล้วครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา <laughs> ผมยังมีเก็บอีกหลายอย่างนะทุกคนนะเกี่ยวกับ gem เนี่ยเห็นไหมทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้คือเลเวลนะครับไม่รู้ว่าไปปุ๊บเนี่ยเวลตันเลยหรือเปล่าเพราะว่า <laughs> เนี่ยผมเก็บตรงนี้เนี่ยเยอะมากๆทุกคนดูเนี่ยโหไม่รู้ว่าจะไปปุ๊บเวลตันเลยหรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูนะครับแล้วก็ gem ที่เราได้ เจ็ดหมื่น กว่าเดี๋ยวผมอัพเป็น รีรีแล้วก็ชอบ speed นะผมชอบ speed อ่ะโอเคเดี๋ยวเราอัพ speed อีกสักนิดหนึ่งทุกคนนะครับอัพ speed หน่อยมามาวิ่งกันหน่อยนะครับ ปั๊มจริงๆควรอัพ speed สักห้าหมื่นนะ gem ไม่พอแล้วใช่ไหม ขอ gem หมื่นหนึ่ง โอ้ <laughs> หลอกลวงประชาชนชาวบ้านชาวช่องเขาเขาไม่หลอกหรอกลวงเราไม่ดีเฉยๆได้ gem ไหมอ้าวหวานเจี๊ยบเลยเออ <laughs> ทำไมผมดวงดีขนาดนี้รู้สึกว่าเมื่อเราอัพแสนห้าเนี่ยน่าจะตันเรียบร้อยแต่ว่าถ้าเราใช้ Robux นะครับมันจะไม่มีวันตันนั่นเองครับผมครับแต่ว่า <laughs> Robux แพงหน่อยนะ แบบห้าร้อย Robux นะครับโอ้โหอัพทีหนึ่งโอ้โหน้ำตาจะร่วง กระเป๋าจะร่วงเลยนะครับ Robux หมดกระเป๋าเลยเนี่ย <laughs> จะร้องไห้อ่ะแต่ว่าแม็กเลือดเนี่ยราคายังถูกอยู่เราซัดยาวเลยนะครับไปให้สุดนะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวถ้าไม่สุดยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาอัดเพิ่มกันต่อ ตอนนี้อันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่สองร้อยหกสิบเอ็ดเลเวลนะฮะเดี๋ยวมาดูหน่อยซิว่าสายชนไปสุดอัด Robux แบบสุดๆเนี่ยจะไหวกับเขาหรือเปล่า มาปุ๊บเวลเท่าไหร่ <laughs> มาปุ๊บเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> ขออนุญาตขอเวลาแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งมีใครมาชนผมนะครับ อย่า <laughs> เฮ้ยทุกคนเฮ้ยขนาดเวลตันแล้วผมยังอัพไม่พอทุกคนแสดงว่าไม่ต้องเติม Robux เพิ่ม มันได้แค่นี้ดูดูการยิงโอ้โหทำไมยิงมันเบาขนาดนี้แต่ชนครับเบาะล่วงแน่นอนเอาละแล้วก็สายชนเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เราเนี่ยซุ่มนะครับ stealth เอาไว้แถวแถวกำแพงแล้วก็ค่อยวิ่งไประเบิดบ้านนะครับวิ่งไประเบิดรถถังเขานั่นเองแป๊บหนึ่ง เราอัปเกรดก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ไปตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็ Mega Shader ครับทุกคน พอเปลี่ยนไวไปหน่อยโทษโทษ <laughs> เปลี่ยนไวก็ไม่ได้ อ๋อ Mega Shader เป็นแบบนี้ครับทุกคนมันใหญ่ขึ้นครับโอ้แล้ววิ่งไวด้วย อ๋อ <laughs> แล้วขั้นสุดทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย นี่คือพลังของการ เอ เอฟ เค นั่นเองอะไรเนี่ย ตัวเล็ก โอ้โหมันไวมาก โอ้โห มันไวมากทุกคน เอาละสวยแล้วครับ เอาละบอกเลยว่าหน้ามืดนะครับ ฝันสลายสายยิงรัวนะครับ <laughs> ฝันสลายสายยิงรัวขนาดแมวยังสั่นคิดดูแมวอย่าเพิ่งสั่นเจนเย็นแมวโอ้โหวิ่งอย่างไวทุกคนดู วิ่งแบบ ไม่มีใครหยุดได้อะทุกคน <laughs> โทษทีนะน้องบ่าวกำลังฟาร์มมาใหม่ใช่ไหมโอ้โห วิ่งนึกว่า รถไฟฟ้า <laughs> รถไฟฟ้า อ่ะก่อนจะไปกันต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนร้าน iucc Shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะถ้าอยากให้ผมนะครับมี Robux มาเติมเยอะๆนะครับอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะฮะโอเคไปกันต่อครับทุกคนดูนะ คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า ผมต้องแอบนะครับแต่ปัจจุบันผมรู้สึกว่า <laughs> ผมวิ่งชนอย่างนี้ได้เลยหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยทำไมคนนี้เขาวิ่งไวมากเลยอะ What อะไรนี่ นี่อะไรนี่เอาวิ่งไวเหรอวิ่งไวโอเคผมขอโทษ <laughs> เฮ้ยทำไมผมวิ่งสู้เขาไม่ได้เอาผมขอคนหนึ่งเฮ้ยแปลกอ๋ออันดับหนึ่งอันดับหนึ่งปะโท อันดับหนึ่งเหรออันดับหนึ่งเหรอปาดไปครึ่งหลอดนะครับ ปาดไปครึ่งหลอดนะครับ โอเคโอเคอันดับหนึ่งเดี๋ยวผมเล็งไว้ก่อนโอ้ เวลสองร้อยหกสิบ อ๋อ เฮ้ยเขาโปรทุกคนโปรหรือเปล่าทำไมฮิวเลือดไวเอาเอาอย่างนี้หวานเจี๊ยบดิ อืมอืม อืมเอาดิเอาดิ โอ้คนเลือดหายไปคนละนิดคนละหน่อยนะทุกคนนะโอเคโอเคฮิวเลือดสู้ครับฮิวเลือดสวนแป๊บนึงนะโอเคฮิวเลือดครับ ฮิวเลือดครับ โอ้แต่ว่าเขาเลือดเยอะเหมือนกันนะทุกคนโอ้โห <laughs> ตอนคลิปมาเจอแบบเจองานยากเลยเนี่ยเฮ้ยเขาเขาเป็นสายอะไรไม่รู้ทุกคนเป็นสายชนเหมือนกันแต่ว่าชนแบบ ไม่มีกงจักร <laughs> ชนแต่แบบ อ๋อนี่คือบูธเขาอ่ะอันนั้นคือบูธเขาอ่ะมันเป็นชนแบบใดเนี่ยชนชนแบบ วิ่งไวมากทุกคนเป็นสายชนเหมือนกันแต่ว่าเป็นสายชนที่เน้นอ่าปล่อยนะครับเม็ดกดจีนะครับเพื่อเร่ง speed ตัวเองไหมทุกคนดูนั่นแต่ว่าผมชนกลับครับ นี่ครับเห็นไหม ครับผม อันดับหนึ่งนะครับได้มาสามล้านครับผมครับเดี๋ยวเจนเย็นเจนเย็นเจนเย็นสามล้านกับ gem อีก สองหมื่น และตอนนี้เวลสองร้อยหกสิบหก <laughs> อ่าคือผมทำให้ดูเรียบร้อยนะครับว่าสายไหนในเทพสุดนะครับ ยังไงนะครับสายชนฝั่งนู้นนะครับเขาเก่ง speed ก็จริงนะครับแต่ว่า <laughs> damage เนี่ยสู้เราไม่ได้นะครับ <laughs> สามล้าน กับ gem อีกสองหมื่นทุกคนวัดมันคืออะไรเนี่ย <laughs> ดูเลเวลอันนี้ได้ยี่สิบไอ้ดูได้สามล้าน โอ้โหแมวตัวนี้รู้สึกอร่อยแมวตัวนี้มีอาหารกิน แมวรู้สึกอ้วน <laughs> แมวรู้สึกอิ่มท้อง โอ้ทุกคนมันอิ่มมากเลยอ่ะอันนี้คือไปสุดแล้วครับ แต่ว่าได้มีอีกสามเลเวลครับงั้นเราจะไปไหนต่อดีอะทุกคน speed ไหม speed speed up โอ้โหสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux อ่ะอ่ะเข้าเท่านี้ก็น่าจะพอนะครับเพราะว่าดูจากท่าทางแล้วครับ <laughs> ฝันลายแทงจุด ไอ โอ <laughs> รู้สึกว่าชื่อเกมจริงเนี่ยเขาชื่ออะไรนะแต่ว่าชื่อใน Roblox คือแทงจุด ไอ โอ ใช่ไหมไอ้นั้นไอ้นั้น dev หรือเปล่า dev จุด ไอ โอ ฝันลายสายยิงรัวครับทุกคนดูนะ <laughs> ไม่รอดนะครับ อันดับสองทุกคนเอาล่ะ นักล่าที่หนึ่ง <laughs> นักล่าที่สองนักล่า top เขาเรียกว่า top กระดานเราดูนะครับที่สองเขามีสาม เม็ดออกมาแต่ว่าตรงนี้เอ้ยหนาวชนกันอ่ะสู้กันอ่ะเออไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้หรอกนะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้หรอกไม่ต้องสู้ <laughs> อะไรเนี่ยมาปุ๊บก็จบเกมเลยหรือไงเนี่ยสายนี้เฮ้ย สายนี้มันกับสายพิเศษอันไหนมันเก่งกว่าทุกคนสายพิเศษหกแสน gem นะเดี๋ยวจะเก็บเรื่อยๆนะครับสักสัปดาห์หนึ่งนะฮะน่าจะได้ มั้ง <laughs> มั้งนะครับอาจจะฟาร์มเกมอื่นแล้วก็อาจจะนานขึ้นบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครหยุดผมอยู่ ขอโทษนะ <laughs> คือ คือถ้าเจอผมนะไม่มีทางจะหนีพ้นแน่นอนอ่ะทุกคนยกเว้นจะเป็นสายชนเหมือนกันอ่ะเหมือนอันดับหนึ่งเมื่อกี้นะครับสายชนเหมือนกันก็คือเรียบร้อยนะครับเราเนี่ยวิ่งเท่ากับเขาเลยนะฮะแต่ว่าแต่ว่าเรา damage แรงกว่าเพราะว่าสายที่เรา up มาเนี่ยดู ดู <laughs> เรียกได้ว่าถอดความเป็นรถถังออกไปแล้ว อามิคาเซ่แทน นะครับเสียสละแบบญี่ปุ่นเรียบร้อยแบบเอาตัวชนผมตายได้คุณก็ตายด้วย <laughs> คุณตายได้ผมตายด้วยอะไรนะมาสิอ๋ออันดับสองทุกคนคิดว่าแค่นี้จะรอดหรือเปล่าสองแสนครับผมได้ gem มาอีก สามพัน กว่าๆโอ้โหอันดับสองที่คิดว่าตัวเองน่าจะ เอ เอฟ เค ได้ชิวๆนะครับเมื่อกี้ก็ ผมอึดเกินไปเนี่ยสิโอ้ยมันไม่ มันไม่เจ็บไม่คันเลยยกเว้นอันดับหนึ่งเมื่อกี้นะเป็นคนเดียวนะครับที่ทำผมเกือบตายนะฮะคนเดียวจริงๆนะครับแต่เลเวลเขาก็คือสองร้อยห้าสิบกว่าๆใช่ไหมสองร้อยเลเวลอ่ะก็เลยแบบโอ้โหเจ็บปวดมากอันนี้ I love I love I love ครับผม ฝันร้ายยิงรัว <laughs> ฝันร้ายสายยิงรัว โอ้โห โอ้โหบอส map โอ้บอส map กำเนิดขึ้นแล้วครับเมื่อกี้ใครยิงฉัน โอ้โทษทีนะโอ้บอส map ครับ บอส map ครับตอนนี้ ตอนนี้ <laughs> บอส map ครับ บอส map กำลังไล่ล่า โอ้กำลังล่าครับ <laughs> มันไม่มีใครฆ่าผมได้อะตอนนี้ โอ้โหบอส map จะจัด <laughs> ดับฝัน คนเล่นแทงจุด ไอ โอ ดับฝันสายยิงรัวชนไม่ยั้งครับ แมวตัวนี้ไม่อันตรายหรอกแต่ว่าแมววิ่งไวเนี่ยครับ แมวแค่วิ่งผ่าน เฮ้ยอันดับสามนี่ว่าทุกคนแมวแค่วิ่งผ่าน แมวไม่อันตราย <laughs> แมวไม่อันตรายหรอก แมวนั้นปลอดภัยมากแมวน่ารัก ไม่รักแมวกันเหรอนี่ทำไมถึงต้องหนีกันล่ะครับไม่มีทางทุกคนอ่ะดูนะคือเขาไม่มีทางหนีผมได้จริงๆครับแม้ว่าจะมีกำแพงหรืออะไรก็แล้วแต่แม้ว่าจะยิงแรงสักแค่ไหนนะครับ มอบครับผม มอบครับ <laughs> ไม่มีใครที่เรียกได้ว่า หนีผมได้พ้นอีกแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามันไม่มีใครนะครับหนีเจ้าแมวตัวนี้นะครับได้อีกแล้วนะครับส่วนวิธีพิสูจน์นั้นก็คือถ้าผมเห็นใครเนี่ยผมให้เขาวิ่งไปสิบวิเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะตามไปทีหลังเอาล่ะคนนี้ทุกคนดูนะ W คนนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามผมจ้องแล้วยังไงก็ตายนะครับห้า หก เจ็ด แปดไม่หนีด้วยเก้า สิบไม่มีทางนะครับเราต่อให้สิบวิในการวิ่งหนีแล้วก็ตาม นะครับไม่รอด เราเล็งใครแล้วคนนั้นต้องตายนะครับ <laughs> หรือว่าเรียกง่ายๆว่าใครเจอผมก็ต้องตายอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยกรณีเดียวเท่านั้น เอาละอันดับสอง หกสิบเลเวลโอ้ยิงรัวๆนะครับแต่ว่าผมนี่เลือดเลือดแป๊บนึงนะเลือดใกล้หมด <laughs> เดี๋ยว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 ขอรีก่อนขอรีก่อนขอรีก่อนครับการรีต้องห้ามโดน damage สักแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะดูครับรีเลือดแบบ speed มาก <laughs> ผมเห็นใครแล้วต้องตายนะครับตัวเขียวน่าต้องตายตัวนี้ตายหนึ่งตัวเขียวยังไงก็ต้องตายนะครับเฮ้ย อันดับสองนี่ว่าอันดับสามนี่ว่า ต้องตายนะครับเสียใจด้วยนะครับ เจ็ดหมื่น ครับผมกับ สามพัน gem <laughs> มีคนเก่งเข้าใหม่เข้ามาใหม่เรียบร้อยครับอันดับสอง หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเลเวลคนนี้ยิงไวมากๆเจ้าเขียวผมบอกแล้วว่าเขาเนี่ยไม่รอดอย่างแน่นอนก็ต้องตายอย่างเดียวนะครับ โอ้อันดับสองทุกคน โอ้เจ็บมากครับ แต่ว่าผมบอกเลยนะครับว่าถ้าผมเล็งใครแล้วเนี่ยคนนั้นต้องตายแต่ว่าคนนี้ต้องต้องห้ามประมาทนะครับรีเลือดให้เต็ม อันดับสองอย่าเพิ่งออกเกมก็พอนะครับออกเกมโอ๊ย โอ้ยแรงแรงแรง โอ้แต่ว่าอันดับสองก็แย่หน่อยนะครับหกแสนครับผม <laughs> gem อีก สี่พัน เมื่อกี้ หกแสนครับเวลผมสองร้อยเก้าสิบสองเรียบร้อยตอนนี้ยังอัพเพิ่มได้อีกนะครับ <laughs> ยังอัพเพิ่มได้อีกสามรอบน่าจะเพิ่มกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับอยากจะอัพเจ้า max เลือดจริงๆเลยนะแต่ว่าสองอันนี้คือมันมันตันแล้วอะทุกคนนะครับ speed ก็คือสุดแล้วนะฮะถ้า Robux เพิ่มอีกสักหน่อยก็คงจะไม่ต่างอะไรนะครับเพราะว่า เพราะว่าใครก็หยุดเราไม่ได้อีกแล้วนะฮะเอาละผมเล็งใครคนนั้นต้องตาย เมื่อเราเป็นแมวแล้วแมวต้องการอะไรเจ้าของต้องเสิร์ฟสิ่งนั้นให้ใช่ครับแมวต้องการที่สองตอนนี้แมวจะล่า แกไม่รอดแน่ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ยให้มาสามล้านใช่ไหมทุกคน คือมันเทียบเท่ากับ <laughs> มันเทียบเท่ากับ เก้าพัน Robux นะทุกคนนะเราค่าอันดับหนึ่งตอนสองร้อยเลเวลตัวนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเหมือนเราได้มา เท่าไหร่นะ เก้าพัน Robux นะครับเพราะว่าได้มาสามล้าน อี เอ็กซ์ พี ไปแล้วตอนนี้เกมนี้พังแล้วโทษทีนะสายนี้มันโกงที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวลองสายพิเศษดูนะครับสายพิเศษอาจจะโกงกว่านี้ก็ได้แต่ตอนนี้ <laughs> ไม่มีใครหยุดผมได้เนี่ยคือโอ้อันดับสองอ่าต้องเล็งให้ดีนะครับอันดับสองเนี่ยเรียกได้ว่าต้องจริงจังนะครับต้องเข้ากำแพงนะครับหลบมาหนึ่ง โอเคเข้ากำแพงครับรอเลือดรีนะครับอ้าวเจ้าเขียวน้อย อ่าเรากำลังเล็งอันดับสองอยู่ขอ <laughs> ขอพื้นที่หน่อยสิ เอาละอันดับสองเขาโอ้เขาไม่ให้เรารีเลือดเลยครับเขาก็เล่นเป็นมากๆนะครับทุกคน แต่ว่า อันดับสองเขาเป็นสายยิงรัวครับผมบอกว่าอะไรตัวนี้นะครับฝันร้ายสายยิงรัวนะครับ <laughs> ไม่รอดครับหนียังไงก็ไม่พ้นครับผม หนียังไงก็ไม่พ้นครับ อ๋อแย่หน่อยครับ อีกหนึ่งแสนครับผม อี เอ็กซ์ พี มาแล้วครับเด้งมาเด้งมา gem อีกเป็นพันครับตอนแรกเราเสีย gem ไปเหลือเท่าไหร่นะเหลือแค่ สองหมื่น gem ตอนนี้กลับมา เจ็ดหมื่น gem นะครับในการฆ่าคนกับสายนี้ <laughs> ดูดู damage แบบโอ้โหอย่างคลั่งนะครับทุกคนอันใหญ่ๆนี่คือแบบใช่ครับผมสู้ไม่ได้เอา <laughs> ถ้ามันเป็นงั้นเราไม่เก่งสายชนพวกสิ่งของเราเก่งสายชนรถถัง <laughs> เพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยเขาจะ up damage นะทุกคนนะก็เลยเลือดไม่เยอะนะครับเราเนี่ยเลือดแบบโอ้โหเรียกได้ว่า unlimit นะครับ <laughs> ไม่ลดแน่นอนเลือดไม่ลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายนี้นะครับจะมีข้อเสียแค่ข้อเดียวนะครับก็คือการฟาร์มสายนี้เนี่ยยากมากๆนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับทุกคนถ้าเรานะครับไม่ได้ฟาร์มมาก่อนหน้านี้เอ้าอันดับสองนี่โทษทีโทษที <laughs> กูสาเกินไปก็ยังโดนฆ่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับทุกคนเราจะฟาร์มเจ้าตัวเม็ดพวกนี้ได้เท่านั้นนะครับแล้วก็ชนคนได้เล็กน้อยถ้าเราเล่นพลาดนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับตอนแรกที่ผมสู้กับอันดับหนึ่งนะครับ เราเกือบแพ้เองด้วยนะทุกคนนะถ้าเจอคนยิงรัวๆก็ตายนะครับเจออ่าอันอันนี้ก็ฟาร์มยากนะครับรีเลือดก็นานนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้รู้ไหมว่ามันเหนื่อยแค่ไหนสาย sniper อ่ะผมให้คุณยิงเม็ดหนึ่งเลย <laughs> ยิงไม่เข้านะครับสาย sniper โอ้โหเอาอันดับสอง <laughs> อ้ายรู้ชะตากรรมใช่ไหม <laughs> แบบเมื่อกี้ตกใจด้วยนะสะดุ้งอะ <laughs> แบบหันมาเฮ้ยใครอยู่ข้างๆอ้าวอันดับสามกฎของ <laughs> กฎของเซิร์ฟนี้คือห้ามเจอหน้าผมแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เป็นเรื่องยากขอโทษทีนะกำลังโตใช่ไหมอือหือ ห้าหมื่นครับหวานเจี๊ยบเอาละเราจะเป็นนักล่าอันดับสองกับอันดับสามครับทุกคน เค วัน เค วัน เป็นอันดับที่หกครับ เอาละผมต้องดับชีวิตเขาก่อนก่อนที่เขาจะเหิมเกิมกับเราเรียบร้อย ซี เจ ซี เจ อันดับสี่ครับทุกคนอ๋อ <laughs> อันดับสี่ผมแค่เจอผมคุณก็ตายไปแล้วนะครับเก้าหนึ่ง อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเติมแก๊สเดี๋ยวนี้เลยยังร้อนไม่พอแย่แล้วเลิฟ คุณแย่แล้วครับจะวิ่งยังไงก็ไม่รอดกับสายนี้นะครับอ่ะผมรู้สึกว่ามันใจร้ายเกินไปทุกคนผมจะจัดการเฉพาะคนที่อันดับหนึ่งในสิบนะครับอันนี้อันดับสองทุกคนเวลหกสิบพอดีด้วยโอ้โหกำลังเติบโตเลยใช่ไหมน้องบ่าว ทรมานเล่นๆทุกคนทรมานเล่นๆโอ้โอ้โอ้ โทษทีโทษที <laughs> หนีไม่ได้ครับทุกคนจะยิงให้ผมตายก็ไม่ตายเลือดเยอะมหาศาลจะหนีก็ไม่ได้คนนี้บอก no no <laughs> no no โอเคโอเคเอ้ยแบบนี้ดีนะครับเราทำพันธมิตรกัน no ไหม no ไหม <laughs> อ๋อไม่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 เอาใช่ไหม <laughs> โอเคผมจะเว้นคนหนึ่งเกียร์ทีบดีครับถือว่าเป็นการสงบศึกได้ดี แต่ว่าคนนี้ถ้าเขาไม่สายหัวคุณต้องตายสถานเดียวนะครับ ยิงรัวแค่ไหนผมให้คุณยิงเลยครับ พอหรือยัง พอแล้วใช่ไหม หมดเวลาแล้วครับเอาโอเคตอนนี้เวลสามร้อยแปดแล้วครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> มันกันหรือเปล่านะครับงั้นเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับเวลาเรามีประมาณนี้แล้วกันนะครับขอทุกคนนะครับไปโรงเรียนอย่างมีความสุขนะครับซียูผมเดี๋ยวผมนะครับไปชนต่ออีกนิดนึงนะครับเอาเจมก่อน <laughs> เพื่อสายพิเศษในอนาคตนะครับ